มาต่อกันนะครับที่ร้านพี่ต้องนะครับร้าน Plantania นะครับก็จะเป็นนะครับไม้ฟอกอากาศไม้ใบต่างๆนะครับไม้ประดับนะครับนะฮะก็มีให้เลือกหลากหลายเลยยังไงเดี๋ยวไปคุยกับพี่ต้องกันดีกว่านะครับพี่ต้องสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวให้พี่ต้องช่วยแนะนำร้านหน่อยครับผม
ก็จริงๆคือชื่อร้าน Plantania นะครับ
ครับ
คือมีหน้าร้านอยู่ตลาดน้ำตลิ่งชันครับ
อ๋อตลาดน้ำเลยโอ้โหแหล่งเลยนะ
ครับแล้วก็จะมาออกอีเวนต์ตามงานตามในห้างบ้านในสวน แล้วก็พวกตามห้างพวกนี้ครับ
ครับครับพี่ต้อง อ๋อครับเดี๋ยวให้พี่ต้องพาชมว่ามีอะไรน่าสนใจที่พี่ต้องนำเสนอบ้างไหมครับ <laughs> อันนี้พวกอโกนิมาเนาะใช่ไหม
ครับผม ส่วนใหญ่ก็จะขายไม้ใบ อโกนิมาครับใช่ครับอโกนิมา
ต้องบอกว่าเขาเรียกว่าเป็นไม้มงคลนะครับ
ไม้มงคลของคนไทยจริงๆคือชื่อแก้วกาญจนา
นะครับ ใช่
ในชื่อภาษาไทยนะครับ
นะครับพวกตระกูลแบบพวกเขียวหมื่นปีอะไรก็ใช่ใช่ไหมครับอ๋อนะครับพี่ต้องนะครับก็ถือเป็นไม้เลี้ยงในร่มได้ใช่ไหมครับพี่ต้อง
ใช่ใช่ครับใช่ครับ ไม้เลี้ยงในร่มเลยครับส่วนใหญ่จะเลี้ยงในร่มเป็นหลัก
เลี้ยงในร่มเลยนะครับ อ๋อครับก็เนี่ยมีแต่โหแต่ชื่อเนี่ยผมจำไม่ค่อยได้เลยพี่ต้อง <laughs> ชื่อเขาหลายชื่อมากเลยเนาะ
ก็จะมีอย่างเงี้ยอย่างยาวๆเนี่ยเศรษฐีหลักเงิน
ครับ ครับครับอ๋อนั่นเขาเรียกว่าเศรษฐี
ครับแล้วก็จะมีอัญมณีสีขาวอัญมณีสีแดง
อ๋อครับผม
อันนี้ไม้ยอดฮิตหน่อยนะครับ
ครับ
แล้วส่วนใหญ่ก็จะมีเฟิร์นนี่เฟิร์นสาย
โอ้ เฟิร์นสายเขาเรียกเฟิร์นสายใช่ไหมครับอ๋อ
อันนี้ เราเรียกว่าเป็นสามเหลี่ยมสตูล
โอ้ครับ
อันนี้จะหาไม่ค่อยได้หายากหน่อย
เนาะไม่ค่อยเจอที่ไหนนะครับพี่ต้องนะครับอันนี้เลี้ยงไงครับพี่ต้อง
ไม่ค่อยเจอเป็นเฟิร์นสาย เลี้ยงร่มเลยครับ
เลี้ยงร่มเลยเหมือนกันแล้วน้ำล่ะครับ
เลี้ยงร่มอยู่ในบ้านก็รดน้ำ2-3 วันรดน้ำทีครับ
ก็คือไม่ต้องรดน้ำถี่มากใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ใช่เหมือนไม้ร่มทั่วไป
ครับครับแล้วก็จะมีกล้วยไม้ด้วยฝั่งนู้นนะครับ
ครับผม กล้วยไม้แล้วจะช่วงนี้จะเป็นบอน
ช่วงนี้ มากำลังมาคาราเดียมมาเนาะ
มาแรงมาก ใช่
พวกบอนสีมา
ใช่
อันนี้เป็นชื่ออะไรบ้างครับพี่ต้องครับ
ไอตัวนี้จะเป็นตัวหงหยกครับ
อ๋อ
หงหยกแล้วก็จะมี
ครับ
อันนี้นกสีอุสาครับ
นกสีอุสา
จริงอันนี้คือบอนไทยสมัยเก่าเป็นบอนใต้
เนาะใช่ไหมครับอ๋อมาจากภาคใต้ใช่ไหมครับอ๋อ
ครับผม ใช่ครับที่เขาปลูกตามสวนยางนะผมเอาหัวมาขายด้วย
original มาจากภาคใต้ อ๋ออันนี้ลองดูครับเนี่ย
อันนี้เป็นหัวบอน
พี่ต้องอันนี้หัวมันขึ้นยากไหมครับพี่ต้อง
ขึ้นง่ายครับประมาณไม่ถึงเดือนก็ขึ้นแล้ว
อ๋อคือผมไปฝังในดินได้เลยอย่างเงี้ยอ๋อดินต้องมีความเป็นอะไรไหมครับพี่ต้อง
ฝังในดินได้เลย ดินจริงๆต้องเป็นดินร่วนครับ
อ๋อดินร่วนหน่อยใช่ไหมครับ
ดินร่วนก็คือพูดง่ายคือดินใบค้ำปู
อ๋อ
คือดินที่คนสมัยก่อนใช้เพราะว่าเขาไม่มีปุ๋ย
ครับ อ่า
เขาก็ใช้ใบก้ามปูใบมะขาม
มันแทนปุ๋ย
แทนปุ๋ย
มันมีธาตุอาหารของเขาอยู่ใช่ไหมครับ
ง่ายๆ กลับกลายเป็นดีสำหรับบอน
อ๋อครับครับกลับกลายเป็นขึ้นดีเลยเนาะนะครับ
ครับ ใช่ครับ แล้วก็ผมก็จะทำอันนี้ก็คือ
ไซส์กำลังน่ารักน่ารัก
เป็นไซส์เล็กก็คืออันนี้เป็นชิ้นผ่าเป็นบอนผ่า
อ๋อ
อันนี้คือผ่าหัวมา
เขาเรียกว่าผ่าหัวมา เป็นชิ้นเลยใช่ไหมฮะแล้วปักลงไปในดินเขาก็ขึ้นเหมือนกันเหรอครับอ๋อนะครับเพราะฉะนั้นคือเขาแพร่เขาขยายพันธุ์ง่ายเนาะเออครับครับ
ชิ้นเลย ขึ้นครับ ผม ขยายพันธุ์ง่ายคนก็หันมาทำกันเยอะครับ
อ๋อครับ
แต่ว่าตอนนี้บอนอย่างเนี้ยบอนไทยสมัยเก่าเนี่ย
อืม
จะไม่มีหัวขาย
อื
เพราะว่าส่วนเขาจะเก็บหมดเลย
ม อ๋อครับครับครับ
เขาก็จะเป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็นชิ้น
มาเป็นต้นเลยก็คือมาเป็นต้นไปเลยอืม
แต่อันนี้คือแยกจากหน่อมา
อ๋อครับครับ
เพราะฉะนั้นใครซื้อไปก็สามารถเอาไป
แยกหน่อได้
ขยายพันธุ์ไปผ่าหัวต่อได้
เอาไปอ๋อครับเอาผ่าหัวต่อได้
แต่ถ้าตรงนี้ยังผ่าไม่ได้ต้อง
เพราะว่าเขามาเป็นชิ้น
รอ
เข้ามาเป็นชิ้นใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นต้องดูดีๆแต่ว่าคือถ้าสมมติมาร้านพี่ต้องพี่ต้องก็จะบอกอยู่แล้วว่าเฮ้ยอันไหนแยกได้ไหนแยกไม่ได้เนาะ
ต้องดูดีๆใช่ เพราะปกติส่วนใหญ่ตอนนี้ที่ขายกันคือบอนผ่าหมดเลย
ครับ ครับผมเพราะว่าเขาต้องการทำจำนวนใช่ไหมครับพี่ต้องอ๋อ
แล้วก็ ใช่ใช่แล้วก็บอนส่วนใหญ่ที่เขาขายคือบอนที่เลี้ยงในตู้
โอเคครับครับ ครับ
อบ
ครับผม
แต่อันเนี้ยของพี่เนี่ยคือเลี้ยงนอกตู้ใช่
เลี้ยงธรรมชาติเลย ผมถามเป็นความรู้นิดนึงครับพี่ต้องคือเขาบอกว่าช่วงหน้าหนาวบอนมันจะเริ่มหดจริงไหมฮะอันนี้จำเป็นไหมว่ามันต้องอยู่ในตู้หรืออะไรไหมฮะ
นะ เขา หดหน้าแล้งมากเขาไม่ได้ว่าหดครับเขาเรียกว่าทิ้งใบ
อ๋อ เรียกทิ้งใบเพื่อ save พลังงานของเขาใช่ไหม
เพื่อ save พลังงานเหลือหัวอย่างเดียว
<laughs> อ๋อครับครับ
แต่ส่วนใหญ่เขาก็จะอยู่ในตู้หรือไม่เราก็ต้องหล่อน้ำ
หล่อน้ำไว้ก็ไม่มีปัญหาละ
ก็บอนส่วนใหญ่จะบอนจะต้องหล่อน้ำ
อ๋อ ครับผมครับ
เพราะบอนเนี่ยเขามีราก
ครับ
นี่ครับ
แล้วรากเขาจะเริ่มแทงออกมาใช่ไหมฮะ
เขาจะมีรากฝอยเดี๋ยวต้องให้ดูตัวนี้
อืมได้ครับได้ครับ คือเขาก็จะเริ่มแทงออกมาข้างล่างใช่ไหมนี่ไง
อย่างเงี้ยครับ
นะครับเห็นเลย
คือบอนธรรมชาติของบอนมีรากฝอย
ครับผม
รากฝอยเขาจะดูดน้ำเก่งเพราะว่ารากเขาเยอะเพราะฉะนั้นเราต้องหล่อน้ำไว้
ครับ
ถ้าไม่หล่อเนี่ยต้นมันจะเอ็นและทิ้งใบทิ้งต้น
อ๋อ ครับ อ๋อครับพี่ต้องครับโอ้เดี๋ยวแม่มาร้านพี่ต้องนี่ได้ทิปได้ความรู้เกี่ยวกับรู้เรื่องของการบอลเสร็จโอ้นะครับโอ้พี่ต้องเป็นอาจารย์ที่ไหนครับ
ค่ะ ปกติผมเป็นอาจารย์ครับ สอนสอนจริงๆก็คือเป็นโปรแกรมเมอร์สอน
อ๋อ
เขียนโปรแกรมครับ
อ๋อมีนะ
แล้วก็เป็นวิทยากร
ครับผม
ส่วนช่วงนี้คืองานอดิเรก
โอ้เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเป็น hobby ที่แบบ
แต่มาช่วงเนี้ยทิ้งงานหลักไป10 กว่าวัน
<laughs> ไม่เป็นไรทางนู้นไม่ว่าเนาะทางนู้นไม่ว่า
ผมไม่รู้
แล้วโพสต์ไปได้ไหมนะ
<laughs> คนได้
<laughs> ไม่ใช่แบบมารู้มาโป๊ะงานนี้นะครับ
ผมไม่มีงานประจำแต่ผมมีงานหลักแบบรับเขียนโปรแกรมหรือว่ารับสอนหนังสือ
อ๋อ อ๋อครับครับครับ
อันนี้เป็นงานอดิเรก
พี่ต้องแล้วฝั่งด้านนู้นมีอะไรน่าสนใจบ้างอ่ะเดี๋ยวไปฝั่งด้านนู้นกันนะครับไปด้านนู้นกันครับ
นี่เป็นภู
ด้านนี้ก็จะเป็นแบบไม้ใบเนาะมีภูฉลุมี นะฮะ ภูปีกนกอะไรต่างๆนะครับ
ส่วนใหญ่ผมชอบเล่นภูครับ
อ๋อครับมีเพราะอะไรไหมครับพี่ต้อง
ชอบชอบมันดู
มันดูแลง่ายไหม
ชอบดูแลง่ายด้วยแล้วก็ขยายพันธุ์ง่าย
ดูแลง่ายเนาะ ครับ
แล้วมันมีความสวยชอบเล่นภูมากกว่า
ครับอันนี้ไอ้ตัวนี้เขาเรียกว่าภูอะไรนะครับ
อันนี้ภู บราซิลครับ
ภูบราซิลใช่ไหมครับมันก็จะมีเป็นริ้วๆเนาะ
อันนี้ห้อย ใช่ครับแล้วก็จะมีแบบไซส์เล็ก
เป็นสี อ๋อถ้าไซส์นี้ประมาณเท่าไหร่ครับพี่ต้องโอ้ราคาโอเคมากๆเลยนะครับเป็นไม้ฟอกอากาศด้วยนะครับพวกนี้นะครับไม้ฟอกอากาศหมดเลย
อันนี้50 บาทครับ นะครับ ไฟฟอกอากาศแล้วก็เลี้ยงง่ายเลี้ยงในบ้านได้
นี่ผมชอบข้างหลังมากเลยพญาจงอางป่ะครับ
ใช่ใช่
ใช่ไหมครับพี่ต้องโอ้พญาจงอางตอนนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้ ของร้านนู้นนะ
เอาละ <laughs> อะไรเดี๋ยว
<laughs> เดี๋ยวจะตัด
ไอ้นี่ไปเดี๋ยววนมาเดี๋ยววนมาได้ครับแล้วก็แบบแต่ส่วนใหญ่ก็คือพลูก็ราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
<laughs> ภูส่วนใหญ่ก็100 200ครับ
อ๋อก็ราคาประมาณนี้นะครับต้องได้เลยครับอันนี้พลูปีกนกก็เหมือนกัน
ครับ ภูปีนกก็จะ30 กว่าบาทครับ35 บาท
อ๋อราคาโอเคพลูฉลุแล้วครับถ้า
ภูฉลูนี่ 100 เดียวครับ
ร้อยเดียวเนาะได้ไปทั้งนี้เลย
ครับ
นะครับอ๋อแล้วก็มีพวกตระกูลซิงโกเนียมนิดหน่อย
จริงก็เรียกนิดหน่อยครับใช่
นะครับนะครับอ่ะ
เนี่ยจะเป็นไม้ใบส่วนใหญ่ผมจะเล่นภูแล้วก็อโกนิมาเนี่ยเป็นหลัก
อื มนะครับ
คือช่วงนี้กำลังสะสมบอนสะสมพันธุ์บอนเก่าๆไว้
พวกบอนอย่างนั้นใช่ไหมบอนสีไทยโบราณอะไรอย่างงี้ใช่ไหมโอ้แต่ชื่อเยอะมากเลยนะพี่ต้องผม
ใช่ใช่ ใช่ใช่กำลัง เป็นพันเลยครับเป็น
เป็นหลายสายพันธุ์มากๆเลย
ครับ
ได้ครับก็เดี๋ยวให้พี่ต้องได้ฝากร้านอีกทีหนึ่งแล้วก็เบอร์ติดต่ออีกครั้งนะครับ
ก็เป็นชื่อร้านแพนทาเนียนะครับ
ครับผม
อยู่ตลาดน้ำตลิ่งชันนะครับ
ครับผม
ก็เข้าไปในเพจได้เลยครับมันจะมีเพจ ติดต่อทางเพจง่ายกว่า
นี่นะครับแบบพามาดูเพจเลย <coughs> Plantanias นะครับได้ครับนะฮะ
Plantania ครับ มันเป็นคำสมาสระหว่าง plant กับคำว่า mania
อ๋อคือเขาเรียกว่ามาเนียนี่คือความบ้าคลั่งความชอบ <laughs>
ความบ้าคลั่งใช่แล้วผมเอามาสมาสกันตัดตัว
ก็เลย
M มาออกไปตัวหนึ่ง
เป็น Plantania เลยโอเค
Plantania ใช่
ได้ครับก็ติดต่อมาทางเพจได้เนาะนะครับขอบคุณพี่ต้องมากๆเลยนะครับขอบคุณนะครับมาต่อกันที่ร้านถัดไปนะครับเมื่อกี้นี้นะครับเราไปดูไม้ใบมาแล้ววันนี้เปลี่ยนบรรยากาศมาดูไม้แคคตัสกันบ้างนะครับวันนี้อยู่กับน้องบิวนะครับน้องบิวสวัสดีครับ
ครับผม ครับผม ครับ
สวัสดีค่ะ
ร้านน้องแว่นแคคตัส
ค่ะใช่ค่ะ
นะครับให้น้องบิวได้แนะนำร้านหน่อยค่ะ
ค่ะ สวัสดีนะคะ ก็คือ ร้านเนี้ยนะคะ ก็เราก็จะมีไม้แบบว่าค่อนข้างที่จะหลากหลาย ส่วนใหญ่จะเป็นไม้ที่ปลูกเองค่ะเพาะเองอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อค่ะ
ใช่ค่ะ ก็จะมีตั้งแต่ไม้ฟอกอากาศนะคะ มีกุหลาบหิน มีกระบองเพชร อะไรแบบว่าเยอะอะค่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือจะพยายามคัดไม้ที่ออกดอกมา
อ๋อ
เพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะชอบบอกว่าอุ๊ยมันเลี้ยงนานกว่าว่าจะเห็นดอกอะไรเงี้ยคือลูกค้าอยากเห็นดอกเราก็เลย
ชอบ อันนี้คือจัดดอกมาให้เลย
ใช่ค่ะเราก็เลยคัดแบบไซส์ที่แบบให้ดอกมาแล้วด้วยค่ะ
อ๋อ ใช่มันพี่ท็อปอะเห็นว่าแบบเป็นคำถามแบบของคนเลี้ยงแคคตัสเยอะมากเลยแบบเอ้ยจะออกดอกเมื่อไหร่จะอะไรเมื่อไหร่นี่คือจัดมาให้แล้วคัดมาให้เอาครับ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะคัดมาให้เลยค่ะ
ก็คือจะเป็นไม้อวบน้ำเนอะเป็นแคคตัสอะไรอย่างเงี้ยนะครับเห็นมี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ซันเซเวียตัว อะไรนะลิ้นมังกรด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับเดี๋ยวให้น้องบิวได้เดินชมร้านหน่อยครับมีอะไรน่าสนใจบ้าง
ค่ะก็อย่างตอนเนี้ยค่ะเนี่ยค่ะก็จะมีแบบประมาณเนี้ยค่ะมีกุหลาบหินอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีเนี่ยไม้อวบน้ำอย่างพวกหยดน้ำอย่างเงี้ยค่ะก็คือจะพยายามแบบคัดมาแบบว่าสวยๆเลยค่ะ
ค่ะ อ๋อครับ อันนี้เขาเรียกเล็บมะพร้าวอะไรทะเลทรายไม่ใช่ใช่ไหม
มะพร้าวทะเลทรายค่ะใช่ค่ะ
อ๋อใช่ใช่ไหมครับอ๋อคือต้องบอกว่าจริงๆแล้วเขาเลี้ยงยากไหมครับแคคตัสต้องเข้าใจธรรมชาติเขาก่อนเนาะ
อ๋อใช่ค่ะคือจริงๆอ่ะเลี้ยงค่อนข้างง่ายนะคะแต่ว่าหลายๆคนนะมักจะเข้าใจผิด
อืม อืม ครับ
อย่างแรกเลยคือเขาจะติดภาพที่ว่าใช้พวกแบบว่าฟอกกี้พ่นๆแต่ว่าจริงๆเนี่ยไม่พอเพราะว่าการที่แค่บอกว่าพ่นพ่นๆเนี่ยความจริงคือมันชื้นแค่ข้างบนแต่ข้างล่างน่ะมันยังแห้งอยู่เลย
ลด น้ำฟอกกี้ไปลดเอา ซึ่ง อ่า คือรากข้างล่างเขาก็ต้องการน้ำแต่น้ำมันไปลงไปไม่ถึงอ่าครับ
ใช่ค่ะก็คือจะแนะนำว่าสำหรับใครที่ยังเลี้ยงแบบไม่เคยรอดแต่ว่าอยากลองเลี้ยงอะค่ะแนะนำว่าให้ลอง
ครับ
ปรับเป็นการให้น้ำแบบเต็มที่
อืม
ลดแบบชุ่มๆเลยแล้วก็อาทิตย์ละครั้งลองดูค่ะ
คือตัวเลขประมาณอาทิตย์ละครั้งโดยประมาณแล้วคือจริงๆบางคนไปเลี้ยงแบบ
ใช่ค่ะใช่
outdoor โดนฝนอะไรเนี่ยไม่ควรเนาะเพราะว่า
ถ้าเกิดว่าโดนฝนนะก็คือนับว่าเป็นการให้น้ำครั้งหนึ่งไปเลยแล้วก็เว้นไปอีกอาทิตย์หนึ่งแล้วก็ค่อยให้น้ำใช่ค่ะ
ครับ ครับ skip ไป ข้ามไปอ๋อครับต้องระวังอะไรเป็นพิเศษไหมครับน้องบิวจริงๆแล้วคือระวังเรื่องราเรื่องอะไรเพราะว่าอย่างพี่ท็อปอย่างเงี้ยเลี้ยงแล้วปั๊บเจอเพลี้ยหอยบ้างเจออะไรบ้างเงี้ยคือเราก็ต้องคอยคุมเขานิดนึงใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็คือ
ครับ
ถ้าอย่างเรื่องแบบว่าโรค
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็นอะไรที่แบบ
ครับผม
advance ขึ้นมานิดนึงก็คือ
อ๋
บางคนคือเขาอาจจะต้องแบบว่าดูแลแบบดูว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรเปลี่ยนแปลงขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าหลักๆเลยเนี่ยก็จะไม่ค่อยเจอกันหรอก
คือก็คอยสังเกตก็คือพูดง่ายๆว่าดูสังเกตเป็นครั้งคราวใช่ไหมแต่คือไม่ต้องแบบโอ้โหไปซีเรียสขนาดแบบต้องดูเพราะว่าเขาบอกว่าบางคนแล้วจริงๆแล้วเนี่ยเหมือนแบบอย่างเลี้ยงมังกรก็คือเลี้ยงปล่อยๆอย่างได้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะเป็นครั้งคราวใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะครับแต่ส่วนใหญ่ที่ตายเพราะไปเลี้ยงดูแลดีเป็นพิเศษคือรดน้ำเยอะเกินไป
มันเกิดจากความแบบเข้าใจผิดมากกว่าว่าแบบเออการเลี้ยงแบบบางคนแบบคิดว่าเอ้ยแบบกระบองเพชรนี่ไม่ต้องรดน้ำเลยอย่างเงี้ยก็ยังมีนะคะใช่ค่ะทุกวันนี้ก็ยังมีคน
ใช่ไหม ครับ ก็ตาย <laughs> ถ้าไม่รดน้ำก็ตายทุกต้น <laughs> ใช่ไหมแต่ว่ารดน้ำถี่มากน้อยแค่ไหนก็ต้องดูแล้วแต่พืชชนิดนั้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะส่วนใหญ่มันจะอยู่ที่ความแบบเข้าใจมากกว่าค่ะ ถ้าเกิดว่าเข้าใจรู้แล้วว่ามันเลี้ยงแบบไหนก็ไม่ยากเลยใช่ค่ะ
อ๋อครับ โอเคครับก็เดี๋ยวให้น้องบิวพาไปเดินดูข้างหน้านิดนึงเนาะนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็จะมีแบบ
เนี่ยค่ะอย่างพวกนี้ก็จะเป็นพวกแมมค่ะ
แคคตัสหลายสายพันธุ์ อันนี้ก็กำลังคุยอะไรกับคุณแม่ของพี่กับคุณแม่น้องบิว
<laughs>
<laughs> เรากำลังพูดคุยอะไรนะครับ
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น
ครับ
สายพันธุ์แมมนะคะ จะเป็นสายพันธุ์ที่ออกดอกบ่อยออกดอกทีออกเยอะอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ นี่เลยใช่ไหมฮะดอกตามนี้เลยนะครับน้องบิวครับ
ใช่ค่ะ
โอ้
แล้วถ้ายิ่งช่วงแบบว่าหน้าหนาวนะคะคือเราอ่ะจะเห็นเป็นแบบพุ่มๆเลยค่ะ
ครับผม
คือดอกเขาจะเยอะมากๆค่ะ
ครับครับน้องบิว
ใช่ค่ะ
อันนี้คืออย่างที่น้องบิวบอกเอาดอกมาให้ดูกันจะๆเลยนะครับอ่ะก็เดี๋ยวให้น้องบิวได้โปรโมท
ใช่ค่ะ
บอกชื่อร้านอีกทีนึงแล้วก็ contact อีกทีนึงนะคะ
โอเคค่ะก็ร้านชื่อร้านว่าน้องแว่นแคคตัสนะคะก็ฝากด้วยค่ะคือส่วนใหญ่ของเราเนี่ยคือจะเน้นขายไปในแบบว่าราคาที่ถูกหน่อยนะคะย่อมเยาวสามารถที่จะจับต้องได้ค่ะ
ค่ะ ครับ ครับ
ประมาณนี้นะคะ
มี Facebook Page มีอะไรไหมคะ
มีค่ะ ชื่อเพจว่าน้องแว่นแคคตัสนะคะ
search ตรงๆเลย
ใช่ค่ะน้องแว่นแคคตัสใช่ค่ะสามารถที่จะ
ภาษาไทยเลยนะคะ โอเค
เข้าไปสอบถามวิธีการแบบว่าเลี้ยงดูหรือว่าใครเจอปัญหาอะไรก็สามารถที่จะถ่ายรูปแล้วก็เข้ามาถามได้เลยค่ะ
น่าก็คือแบบให้นี่ด้วยแล้วเบอร์โทรครับเบอร์โทรติดต่อ
เบอร์โทรนะคะ083ค่ะ 135นะคะแล้วก็7166ค่ะ
ครับผม โอเคนะครับก็สำหรับสายแคคตัสนะครับมีปัญหาอะไรสงสัยก็มาคุยกับน้องบิวได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
น้องบิวหรือน้องแว่นก็ได้ <laughs> สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณน้องบิวมากๆเลยนะครับขอบคุณนะครับ
<laughs> ได้หมดค่ะ มากค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ไปร้านต่อไปกันครับ